กุ้งสดไข่ข้น ไม่ถั่วงอก แล้วก็ผัดไทยหมูไข่ข้น เส้นจันทร์ทั้งสอง ธรรมดารับผักทั้งสองนะครับ ใส่เครื่องลงไป เครื่องผัดนี่ครับผม จังหวะนี้ ผัดไปสักพัก ลงไป การ บิดใส่หมูซอสผัดของเรา ในซอสผัดของเราเป็นสูตรของทางร้านครับ ไม่คงที่ นี่ ผมจะ ก็ใส่ไข่นะครับ ใส่ไข่ทุกกล่องนะครับผม ไม่ต้องห่วง ผมผัดไทยร้านผมมีไข่ ทุก ออเดอร์ทุกกล่อง เอา ผักลงไป แล้วก็ จะทำอย่าให้ไข่มันติดกระทะนะครับ นี่ร่อนร่อนร่อนแบบนี้ พลิกขึ้นมาโอ้โห น่ากินมาก หอมฉุนเติมพริกนิดนึง แล้วก็ผัด จังหวะนี้เพิ่มไฟ
ทำไมเขาไม่ลงมาซื้อเอง
อะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าในแอปมันถูก
ในแอปช่วงนี้ผมน่าจะถูกกว่าครับ เพราะว่าในแอปมันลด 10% นะครับ หอมมาก สวยๆ สวย จานเจียวสักหน่อย ก็ราดซอสหน่อยนะครับน่ากิน ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ